ไปไหน ไปสวนเหรอ ไปยัง กี้ ไปสิ นี่จะไปกินข้าว เอาสักอย่างเร็วๆ ไป ไปกินข้าวไป เกเซนไป ไป ไปเร็วๆ นั่น เอเซนไป นี่มานี่เร็ว นี่เร็ว เอ้ย เนี่ย เอเซน กินเลย ไม่กินเหรอ ไม่กินแล้วจะเอาอะไร ฮะ ไม่กินแล้วจะเอาอะไร เอาอะไรให้ไม่กินข้าวอ่ะ อยากจะขออะไรล่ะ ขออะไร กินแตงเหรอ เอาไหม แตงกวาไหม ไหมเนี่ย แตงกวาเนี่ย เอา เอาป่ะ ไป ไป ไปกินไปเลย